ตื่นมาตั้งแต่ตี 5นะคะ กำลังจะ กลับบ้านที่กรุงเทพ ปรากฏว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะคะ ก็ น่าจะเป็นแบตเตอรี่มั้ง ก็เลยดีนะคะที่ทางศูนย์เนี่ยเขาก็มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรเบอร์ฉุกเฉินนะคะ ก็เลยโทรไปให้ช่างมาดูให้ค่ะ
ด้วยเอา หม้อแบตมาเข้ามาอีกเลย
เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่เรา ไม่ได้คาดคิดนะคะ มากมาย สำหรับการใช้ชีวิตบนโลกเกมโลกเนาะ พอรถสตาร์ทไม่ติดซึ่งมันไม่เคยเป็นนะคะพอดีเพิ่งเอารถเข้าศูนย์ไปเมื่อ2วันที่แล้ว แล้วก็ พอรถสตาร์ทไม่ติดเสร็จปุ๊บ ค่ะคนที่บ้านก็ โวยวายขึ้นมานะคะเล็กน้อยถึงปานกลาง นี่กำลัง เอาน้ำให้น้อง <laughs> รินก็แบบ เหมือนเดิมค่ะ นิ่งๆนะคะนิ่งๆ ดูว่าเป็นอะไรอ่ะ แก้ยังไงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ตอนแรกก็ เขาก็จะรอแบบ8โมงคือตอนแรกเราตั้งใจว่า7โมงล้อหมุนใช่ไหม7โมงล้อหมุนเขาก็แบบจะรอ8โมงให้ช่างให้จะโทรไปที่ศูนย์อะไรประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วปรินก็เลยบอกว่าอ้าว มันมีเบอร์ไอ้นี่ไม่ใช่หรอออนไลน์อ่ะ ที่แบบเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยก็บอก โอ้ยเดี๋ยวโทรเข้าเหตุฉุกเฉินเดี๋ยวเขาก็ต้อง ประสานงานกันไปที่ศูนย์ก็ต้องรอศูนย์อยู่ดีนะคะปรินเลยบอกว่า อันนั้นมันหน้าที่เขา เราก็โทรเข้าไปก่อนเพราะมันมีเบอร์ฉุกเฉินให้โทรเราก็โทรเข้าไปก่อนส่วนเขาจะไปประสานงานอะไรมันเป็นเรื่องภายในของเขา ปรากฏพอโทรไปเขาก็ประสานช่างมาเลยนะคะประสานช่างมาเลยแล้ว ก็ดีที่ว่า เรามี มิตรสัมพันธ์นะคะกับช่างที่ศูนย์ด้วยนะคะ ช่างที่ศูนย์แบบดีมากๆเลยนะคะรินใช้รถนิสสันค่ะ นิสสันคิกส์นะคะ ซื้อตั้งแต่เปิดตัวแรกๆเป็นรุ่นแรกๆที่ไว้วางใจเพราะว่า คันก่อนก็ใช้นิสสันมาร์ชนะคะ แล้วมันทนมากเลยเพื่อนๆเป็นรถที่แบบ นิสสันมาร์ชนะ ซื้อใช้เลย ไม่ต้องคิดมากนะ 400,000 กว่าบาท คุ้มนะคะ ไปไหนสบาย ถึงคนจะมองว่าเราขับรถคันเล็กๆ โอ้ยสบายมากนะคะ ใช้มา10กว่าปี คุ้มสุดๆ แล้วคราวนี้ก็มันนานแล้วไงนะคะ มันเริ่มแบบว่าใช้งานมานาน เราก็ต้องการที่จะมีความ safety ในการเดินทางไกล ก็ซื้อ Nissan Kicks นะคะ แล้วก็ดีค่ะ ดีนะคะ ซื้อรุ่นแรกๆเลย ซื้อตัว Limited รุ่นท็อปรุ่นแรกๆเลยนะคะ พอตอนนี้ออกมาปรากฏว่าลดราคาให้ลูกค้าใหม่ ลูกค้าเก่าล่ะคะ คุณนิสสัน <laughs> อันนี้เล่าให้ฟังเพราะว่าช่างที่นี่ดีนะคะ ช่างที่ปรินเจอเนี่ยนะ ที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ ก็ดีที่ว่าประสานงานให้คุยให้อะไรแบบปรึกษาโทรไปตั้งแต่ 6 โมงเช้า <laughs> โทรไปส่วนตัวแกก็ช่วยดูช่วยแบบคุยกับช่างที่เขามา น่าจะเป็นแบตเตอรี่ค่ะ น่าจะแบตหมดอะไรประมาณนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาที่เรามีการวางแผนอะไรเนี่ย ปรินถึงบอกว่าไม่เป็นไรหรอก วางแผนไปแล้ว มันก็ต้องยืดหยุ่นนะคะ หรือสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ปรินก็จะคิดเลยว่า อ๋อ แสดงว่าเราอะยังไม่ควรจะเดินทางช่วงนั้น อย่างเงี้ยค่ะ ไม่เป็นไร สมมุติว่าต้องเลื่อนไปหรือยังไงก็แก้ไขไปตามสิ่งที่เราทำได้นะคะ ไม่ perfectionist ว่าเฮ้ยเนี่ยขนของขึ้นไปแล้วก็ต้องขนลงมาอะไร ตั้งใจจะไปวันนี้วางแผนไว้แล้ว 1 2 3 4 ก็ใครเป็นคนบอกล่ะว่าทุกสิ่งมันจะต้องเป็นอย่างที่เราคิดนะคะ มนุษย์มงคลเนี่ยควรใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับสภาวะที่เข้ามาเป็นคุรุในแต่ละวัน คือทำตัวให้มันพร้อมรับทุกสถานการณ์ มันจะมีความยืดหยุ่น แล้วก็จะทำให้เราอะคิดถึงสิ่งเฉพาะหน้า แบบวางแผนคร่าวๆ แล้วก็เจอสิ่งเฉพาะหน้า แล้วก็เรียนรู้นะคะ แก้ปัญหาหรือค่อยๆเดินไปทีละสเต็ป เท่าที่เราทำได้ ตรงที่ทำได้และทำได้ดีที่สุด ปรินว่ามันคลายเครียดไปเยอะนะคะ ไม่เป็นไรทุกอย่างมันมีทางออก มันจะออกอย่างไหนแค่นั้นเอง มันจะเป็นที่อย่างที่เราชอบหรือเปล่า แค่นั้นเองนะคะ แต่ทุกสิ่งมันมีวิธีการที่มันจะดำเนินต่อไป จักรวาลก็ยังต้องเดินหน้าต่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกอย่างค่ะ ฉะนั้นก็ตอนนี้ 7:13 นาทีนะคะ ก็เลทจากที่ตั้งใจไว้ประมาณ10กว่านาที แต่ก็ยังไม่ได้ช่างกำลังพ่วงแบตให้อยู่ แล้วก็ไม่รู้ยังไง ไม่เป็นไร ก็เราก็เตรียมตัว เก็บของรอ อาบน้ำแต่งตัวรอ ยังไงก็ได้ <laughs> อ่ะเนี่ยค่ะมาเล่าให้ฟังว่า ชีวิตของเรานะคะก็เป็นแบบนี้แหละเนาะในการที่เราจะ ใช้ชีวิตนะคะก็ต้องแก้ไขกันไปไม่ต้องตื่นตูมไม่ต้องอะไรมากมายเพื่อนๆเพราะว่า ยังไงก็ต้องแก้ไข จัดการไปอยู่ดีนะคะ ทำด้วยใจสงบทำด้วยใจนิ่งๆดีกว่า นะ ตอนนี้ได้เดินทางออกมาแล้วนะคะก็8โมงค่ะช้ากว่ากำหนดไปประมาณ1ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะเห็นไหมคะว่า มันก็แก้ไขได้นะคะตอนนี้รถวิ่งได้แล้วแต่ว่าช่างที่ศูนย์บอกว่าเพื่อความชัวร์นะคะให้เข้าไปดูที่ศูนย์เดี๋ยวเขาจะดูให้นะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยสำหรับการดูแลนะคะต้องขอขอบคุณการจัดการอย่าง ดีที่สุดนะคะของทุกฝ่ายเลยค่ะทั้งฝ่ายบริการลูกค้าทั้งช่างที่มาดูให้ที่บ้านนะคะแล้วก็ช่างที่ศูนย์ด้วยนะคะขอบคุณทุกองค์ประกอบทุกคนนะคะที่ช่วยเหลือดูแลกันเป็นอย่างดีเลยขอบคุณค่ะ เพิ่งออกจากศูนย์มาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรสรุปแล้วก็เป็นที่แบตนะคะแบตหมดน่าจะเปิดประตูรถลืมไว้เมื่อคืนแบบปิดไม่สนิทอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะช่างดูแลดีมากนะคะมารอตั้งแต่เช้าเลยโทรไปตั้งแต่6โมงนะคะพอบอกว่าเดี๋ยวจะเอารถเข้าศูนย์แกมาแต่เช้าเลยเมื่อกี้เข้าไปในศูนย์ยังไม่มีรถสักคันเลยนะคะมารอเพื่อที่จะดูให้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะเห็นไหมคะเรามีตัวช่วยนะคะผู้ช่วยอัจฉริยะอยู่กับเราเสมอนะคะขอให้เราได้มั่นใจว่าในทุกเส้นทางทุก สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราอะค่ะมันจะมีวิธีของมันนะคะมันจะมีวิธีจัดการของมันเราอย่าไปต้านทานหรือไป จำกัดมันมากนะคะให้ทำไปตามสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะมีทางของมันไปเองมันอาจจะมีทางออกที่ไม่ตรงใจเราที่สุด 100% แต่มันจะต้องคลี่คลายไปแน่นอนนะคะนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าชีวิตเราเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้แหละในทุกวันนะคะเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้นะที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝันนะคะบางครั้งการวางแผนวางแผนก็ทำไว้คร่าวๆค่ะนะคะแต่ว่าถ้าอะไรที่มันจะต้องยืดหยุ่นปรับตัวก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นั่นคือหัวใจเลยของมนุษย์มงคลที่เล่นเกมโลกนะคะขอบคุณทุกคนค่ะแล้วติดตามกันต่อไปนะคะ